แอบจดหยิบปากกาจดเลยอะว่าแม่อยากได้อะไร
ยังไม่มีอะไรในใจแม่เลย แต่ว่าถ้าถามมาวันเนี้ยก็จะแค่บอกว่าแค่เขาคุยกันแล้วเข้าใจกัน
อืม
แค่นั้นเองมันคือ
แม่ง่ายมากเลยแค่นั้น
ใช่ใช่ค่ะสำหรับแม่แล้ว เขาต้องเป็นคนเลือกเอง
อ๋อต้องเป็นตัวคุณลูกเลือกเอง
ใช่ก็คือถ้าใครแต่งงานปุ๊บออกจากบ้านไปเลย
ทุกคนได้ยินนะคะ ใคร
ประมาณว่ารอวันนี้มานาน
จะคบกับพี่บอยหนึ่งต้องมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เราเข้าใจตรงกันนะคะ
อันนี้ที่แม่พูดเนี่ยคือหมายถึงหน่องเพราะว่าแม่อยากให้หน่องออกไปได้แล้ว
นะ
คือแม่อยากไล่หน่องออกไปก่อน
แป๊บนึงคิดว่าด้านล่างพร้อมที่จะมีบ้านให้คุณหน่องเสมอ นะคะอย่างนั้นถามคุณบอยนิดนึงแม่บอกว่า
ครับ
อยากได้คุณสมบัติแบบนี้ให้เป็นลูกสะใภ้
ครับ ครับ
ขอถามข้อหนึ่งสาวในฝันแล้วกัน
ครับ
สาวในฝันที่ จะมาเป็นลูกสะใภ้แม่
ฮะ
ต้องเป็นยังไงข้อเดียวข้อเดียว
ความจริงถ้าเกิดข้อเดียวแล้วก็สำหรับแม่เราก็ต้องเข้ากับแม่ได้
แต่บอยน่าจะมีหลายข้อนะ
ก็
อ๋อเป็นผู้ชายเยอะจริง
<laughs> ไม่หรอกก็คือถ้าเกิดเข้า ถ้าเข้ากับ
หลายๆข้อ
อย่างนั้นแม่อยากให้เปิดโอกาสคุณบอยคะจากตรงนี้เป็นการแถลงข่าวเลยว่าต้องการสาวส
บอยจะมีหลายข้อ
แม่ก็คือเข้ากับแม่ได้ก็พอแล้วฮะ
เปคยังไงบ้าง เข้ากับแม่ได
<laughs> ใช่ใช่
้ ถ้าพูดแบบนี้ข้างล่างบอกว่าพร้อมจะเข้ากับแม่ได้หมดเลยใช่ไหม เอาเป็นว่าสาวในฝันบ้านไหนอยากจะเป็นสะใภ้บ้านนี้หนึ่งเข้ากับแม่บอยให้ได้สองมีบ้านเป็นของตัวเองและข้อสุดท้าย ต้องให้น้องวันใหม่ยอมรับด้วยนะคะ ฉันคิดว่าข้อสุดท้ายเนี่ยยากที่สุด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะให้นะคะผู้ใหญ่ใจดีขึ้นมามอบของรางวัลนะคะแต่ว่าตอนนี้แฟนคลับจ๋า ด้านหน้าลูกเด็กเล็กแดงเยอะ ยังไงตอนนี้รบกวนน่ารักกันนิดนึงถอยหลังให้หน่อยก้าวหนึ่งได้ไหมคะ เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้มีเด็กตัวเล็กมากหน้าติดกับเวทีเลยเนาะ โอเค ถอยหลังเรียบร้อยนะคะยังไงตอนนี้ขอเรียนเชิญนะคะผู้ใหญ่ใจดีขึ้นมามอบของรางวัลให้กับครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะคะ
ครับผม
ขอเรียนเชิญคุณมณิษฐ์สุภาโตเอี่ยมผู้จัดการฝ่ายพื้นที่เช่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าไม่ปรบไม่มีตังค์จ้างมาแล้วนะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ว้าวเจ้า วันใหม่ค่ะตุ๊กตาตัวนี้ของหนูค่ะเดี๋ยวพี่แบกกลับบ้านให้ไหมคะ วันใหม่บอกว่า ใหญ่กว่าเตียงหนูอีกค่ะ อ่ะเดี๋ยวนับ1 2 3แฟนคลับช่วยนับ1 2 3ในการถ่ายรูปให้วันใหม่หน่อยพร้อมนะ1 2นางช่างรู้งานจริงๆฉันนับ1 2 3รอยยิ้มนางมาอ่ะช่วยกันนับใหม่1 2รอยยิ้มโมยมาอีกแล้วอ่ะพอสามปุ๊บรอยยิ้มโมยหายไป เราควรต้องนับ1 2 3กันอย่างต่อเนื่องอ่ะอันนี้เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยนะคะปรบมือหน่อย โมยได้ตุ๊กตากลับบ้าน ส่วนพี่บอยเด็กๆไม่ต้องเอาตัวเองฝากกลับบ้านนะคะอ่ะต่อไป ผู้โชคดี ทั้งหมด7คนที่จะขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ อยากแจกของรางวัลก่อนไหม อยากแจกก่อนไหม อ๋อโอเค อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวคุณบอยจะแจกตุ๊กตา อ๋อโอเคอ่ะ